Das ist die Mama.
สวัสดีค่ะคุณผู้ช
Der ist schon schlecht geworden wahrscheinlich jetzt.
ม ตอนนี้เรากำลังจะทานมื้อเย็นกันค่ะ ก็จะมีหมูย่าง มียำ แล้วก็ยำขนมจีนนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าป่า
สวัสดีครับ
โอเค จัดไปอ่ะกินข้าว กินข้าว กินข้าว อันนี้อาหารของเราวันนี้นะคะ หมูย่าง
Der Klarkogel da.
แล้วก็ ยำขนมจีนน้ำปลาร้านัวๆนะคะ
Macht nichts.
แล้วก็อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้น
Der Klarkogel.
แล้วอันนู้นก็จะเป็นชีสเป็นผักนะคะ
Da.
ก็ประมาณนี้ ค่ะ
Da bin Oktopus.
อือหือโอเค เดี๋ยวไปตักข้าวให้เด็กๆก่อน ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย จะ2 ทุ่มแล้วนะคะ
Ja.
Hier steht da.
Not late again today.
Ha?
Later. สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชม ปาร์ตี้สิ้นสุด แต่ป๊าป๊าไม่ไหวป๊าป๊าต้องไปหาหมอเช้านี้นะคะ เนื่องจากว่าเจ็บหลังปวดหลังอย่างมากนะคะ อันนี้เราก็เคลียร์พื้นที่อะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะมีแดดนิดนึง แล้วก็ฝนจะตกเนาะ ส่งตัวเล็กไปโรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวพาป๊าป๊าไปหาหมอแป๊บ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยลูก ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เที่ยงนะคะ แล้วก็ไปรับคนเก่งของเรามาจากโรงเรียนแล้ว แล้วก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็อยู่บนบ้านไปพักผ่อนเนาะ เนื่องจากว่าพาป๊าป๊าไปหาหมออะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้หมอบอกว่าอาการที่ป๊าป๊าเป็นก็คือว่า <coughs> คือแบบเหมือนป๊าป๊าแกปวดหลังนะคะ ปวดหลังแล้วที่นี่ไปหาหมอนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ เพิ่นก็บ่ได้นอนแล้วเพิ่นปวดหลังทั้งคืนนะคะ แล้วก็นอนบ่หลับ แล้วก็เป็นเหมือนอาการครั้งก่อนก่อนนู้นที่เพิ่นเคยเป็นเนาะ แล้วก็เหมือนว่าจะมากำเริบอีกนะคะ แล้วก็ที่นี่พอไปหาหมอมาหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้ แล้วก็จะไปฉีดแบบนี้ประมาณสัก3มื้อนะคะเนี่ยที่คลินิกหมอบานนี่แหละ จะไปฉีดประมาณ3มื้อติดต่อกันนะคะ แล้วที่นี่ก็หมอก็บอกว่าให้ป๊าป๊าเนี่ยคือแบบต้องพยายามดูแลรักษาตัวเองออกกำลังกายเยอะๆ กินน้อยๆนะคะ พยายามลดน้ำหนักนะคะ นั่นน่ะ คือแบบอาการที่ป๊าป๊าเป็นก็เหมือนว่าจะเป็นกระดูกทับเส้นหรืออะไรแบบเนี้ยคือเหมือนจะเป็นอาการเพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มต้นดังนั้น หมอก็บอกว่าต้องปฏิบัติตัวเองให้ได้นะคะ ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะ และอย่ายกของหนัก แล้วก็อย่า เหมือนว่าคือ ช่วงเนี้ยป๊าป๊าเขาก็ไม่ค่อย ออกกำลังกายนะคะแล้วก็บ่ค่อยคลำของกินนะคะนั่นล่ะ ที่นี่แล้วก็เหมือนอาการเพิ่นก็กลับขึ้นมาอีกนะคะนั่นล่ะที่นี่ก็เดี๋ยวก็รอเบิ่งว่า3มื้อติดต่อกันเนี่ยต้องไปฉีดยาทุกมื้อนะคะมาเบิ่งกันว่าจะเป็นจั่งไหนเนาะแล้วทีนี้มื้ออื่นน่ะจริงๆเราจะบ่ได้อยู่บ้านเนาะต้องเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งไปประชุมนะคะแล้วก็ คือ ตอนเนี้ย คือไป2มื้อ แล้วก็ต้องค้างอยู่หั้นคืนนึงแล้วทีนี้ก็ต้องยกเลิกนะคะป๊าป๊าก็ต้องยกเลิกงานแล้วก็ยกเลิกโรงแรมที่บุ๊กไว้เนาะที่จองไว้อย่างประมาณนั้นเนาะนั่นล่ะแล้วก็ต้องดูแลรักษาตัวเองนะคะ แล้ว มื้อนี้ก็คือแบบ ครอบครัวน้องหมีเนาะมาหาตั้งแต่ มื้อก่อนนะคะก็คือมาค้างคืนนึงนะคะตามคลิปวิดีโอนั่นแหละนะคะค้างคืนนึงที่นี่นะคะครอบครัวน้องหมีก็กลับไปแล้วล่ะตั้งแต่วันอาทิตย์ยามบ่ายๆนะคะประมาณ 3-4 โมงแลงนี่แหละนั่นล่ะเพิ่นก็พาครอบครัวไปเนื่องจากว่าวันจันทร์เพิ่นก็ต้องเฮ็ดงานเนาะนั่นล่ะก็มีโอกาสได้มาเจอกันเนาะเราก็จะมีภาพมีวิดีโอนะคะนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวยังไงแม่จ๋าจะเอามาทยอยลงให้เบิ่งทีหลังเนาะแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตฟังก่อนนะคะแล้วก็เมื่อวานเราก็มีแบบ บรรยากาศดีเนาะก็จะมีแบบบรรยากาศปิ้งย่างอย่างประมาณนั้นเนาะนั่นล่ะเดี๋ยวจังไหนแม่จ๋าจะเฮ็ดวิดีโอมาฝากทีหลังเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะแม่จ๋าก็อยากเคลียร์ผักเนาะเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยแม่จ๋าก็เก็บผักเก็บหยังไปหลายแล้วเนาะแล้วก็คืออยากเคลียร์แปลงนะคะ ผักคะน้าที่ดอกหรือว่าผักชีที่ดอกแม่จ๋าก็ถอนถอนถอนแจกจ่ายกันไปกินแน่หยังแน่นู่นนี่นั่นแล้วทีนี้แปลงว่างนะคะแล้วก็แม่จ๋าก็จะลงผักใหม่นะคะแล้วก็ข้างบ้านที่ว่าปลูกดอกไม้แล้วคือมันบ่ตรงปก <laughs> แม่จ๋าก็ถอนทิ้งไปบางส่วนแล้วแล้วมีบางส่วนที่อยู่คือมื้อเนี่ยแม่จ๋าก็กะว่าจะถอนอีกนะคะแล้วก็จะลงอย่างอื่นนะคะนั่นล่ะก็เดี๋ยวจังไหนค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะกันนั่นล่ะจังไหนมีโอกาสเดี๋ยวแม่จ๋าจะทยอยเฮ็ดวิดีโอลงให้เบิ่งเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็ขอเคลียร์อหย่างต่างๆก่อนนะคะ ก็ไปละค่ะมาทักทายสั้นๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถามหาเนาะเนื่องจากว่า2มื้อ3มื้อแล้วแม่จ๋าบ่ได้ลงวิดีโอเนาะตอนแรกก็ว่าจะเข้าสวนถ้าเข้าสวนก็คือยาวแม่จ๋าก็ อาจจะบ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่า พ่อบ้านก็ขึ้นไปนอนพักผ่อนเพิ่นเฮ็ดงานบ่ได้นั่งบ่ได้อิหยังเลยน่ะฮ้องโอยๆอยู่นะคะดังนั้นคือ แม่จ๋าก็เลยพยายามจะเคลียร์นู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยก่อนถ้าเกิดเมื่อยมาแม่จ๋าก็ <laughs> บ่อยากจะจับโทรศัพท์คือเก่าเนาะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยขอ ซ้ำน้องอเล็กเพิ่นเล่นอยู่นี่แล้วก็ให้เพิ่นเล่นอยู่นี่แล้วบ่ให้ไปกวนป๊าป๊าเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเข้าสวนนะคะโอเคไปแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนบ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋ากะขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอาว่ะ